เปิดบ้านที่เขาใหญ่จ๊ะจ๋าพริมรตาสร้างใกล้จะเสร็จแล้ว ต้องบอกเลยว่าแต่งงานและใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมานานหลายปีแล้วสำหรับจ๊ะจ๋าพริมรตาและจิ๊บวสุซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่จะแฮปปี้กับชีวิตหลังแต่งงานเป็นอย่างมากเพราะมักจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้ได้ยิ้มตามกันอยู่ตลอด ล่าสุดจ๊ะจ๋าได้เดินทางไปเขาใหญ่เข้าตรวจบ้านหลังใหม่ที่ตั้งใจสร้างและออกแบบให้ลงตัวสุดๆซึ่งตอนนี้เป็นรูปร่างจนใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วโดยจ๊ะจ๋าได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าตรวจความคืบหน้าของบ้านเขาใหญ่แบบหวานๆน่ารักน่ารักสถาปนิกประทับจิตผู้รับเหมาประทับใจลืมความโหดไปได้หน่อยนึงจากนั้นจ๊ะจ๋ายังได้พาชมไปแทบทุกมุมของบ้านอีกด้วยซึ่งงานนี้บอกเลยค่ะว่าทั้งสวยหรูอลังการอีกทั้งวิวยังถูกล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติสวยอลังการมากล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ